สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ตาที่สันเซรีนนะครับ มีโอกาสได้มา นมัสการนะครับ กราบหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัยนะครับ จังหวัดหนองคาย มางวดก่อนหลังคาบ่ทันมุงครับ มางวดนี้มุงละเรียบร้อยแล้วครับผม สวยงาม อันนี้ก็คือบริเวณภายในวัดนะครับ ก็มีเจดีย์ อันนี้ก็เป็น โบสถ์นะครับ สำหรับ ให้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพระใสเฮาก็นั่งอยู่ในพุ่นล่ะครับประดิษฐานอยู่ใน โบสถ์พุ่นล่ะครับ ผมก็ถ่ายบริเวณให้เบิ่งนะครับผม จะเป็นประมาณนี้ เป็นวัดใหญ่นะครับ เก่าแก่มากเลย นักท่องเที่ยวก็มานะครับบ่ขาดสาย มาซุมื้อก็เห็นซุมื้อแหละครับ นักท่องเที่ยว ผู้เพิ่นเลื่อมใสศรัทธา ในองค์หลวงพ่อพระใสเพิ่นก็มานะครับ มาเบิดทั้งใต้ทั้งเหนือนะครับกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็มา หลวงพ่อก็นั่งประดิษฐานอยู่ในโบสถ์พุ่นล่ะครับ อยู่ในพุ่นล่ะ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ มุมนี้ก็เป็นสำหรับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ส่วนมุมนี้ก็สำหรับ จุดธูปเทียนนะครับ หลังจากที่เราขอพรแล้วเราก็จุดธูปเทียนตรงนี้นะครับ ธูปเทียนเพิ่นบ่เอาขึ้นไปนะครับข้างบน เพิ่นบ่เอาขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ เพิ่นนี่จุดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผม อธิษฐานตรงนี้ก็ได้แล้วก็ขึ้นไปกราบหลวงพ่อข้างบนนู่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับผม บริเวณวัดนะครับ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากเลย วัดก็กว้างใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อก็มาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ